นอกจากนี้นะครับเมื่อวานนี้ทางท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็มีการประชุมหน่วยงานเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของครม.เศรษฐกิจที่ดูแลในเรื่องของ
ครับ
เศรษฐกิจต่างๆรวมถึงพูดถึงในเรื่องของอุทกภัยที่เกิดขึ้นในภาคใต้ด้วยนะครับโดยเมื่อวานนี้ครับคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจครั้งที่ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับโดยวาระสำคัญในการพิจารณามาตรการนะครับนั่นก็คือการผลักดันการลงทุนโครงการขนาดใหญ่หรือว่าไทย Fast Pass นะครับเสนอโดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ นะครับเมื่อวานนี้ก่อนการประชุมนะครับก็มีการพบปะกับครม.เศรษฐกิจนะครับมีท่านรองนายกเอกนิติรวมถึงอีกหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาร่วมประชุมในครั้งนี้นะครับจากนั้นครับท่านนายกก็มีการเปิดประชุมการประชุมดังกล่าวนะครับเป็นการประชุมครั้งที่ห้าแล้วแล้วก็มีการมอบข้อสั่งการนโยบายในการช่วยเหลืออุทกภัยภาคใต้นะครับซึ่งกำลังเกิดขึ้นในช่วงนี้โดยช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจากการที่มีการเกิดเหตุอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆของภาคใต้นะครับแล้วก็สภาพเนี่ยต้องบอกว่าหนักจริงๆ
ครับ
นะครับหนักสุดในรอบหลายปีเลยนะครับที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาท่านนายกเองเนี่ยก็ได้มีการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์และก็เยี่ยมผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับซึ่งประกอบกับประธานหอการค้าก็ประสบภัยด้วยนะครับต้องขออภัยสมาชิกใน ส่วนนี้ด้วยที่ไม่สามารถนะครับในส่วนที่ว่าจะสามารถควบคุมตรงนี้ได้แล้วก็การประชุมที่หาดใหญ่ก็มีคนไปมากมายนะครับแต่ว่าพอเกิดอุบัติเหตุเรื่องน้ำท่วมก่อนเนี่ยก็ทำให้เกิดเรื่องราวเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ความรุนแรงก็ทำให้กระแสไฟฟ้าทั้งหลายเนี่ยไม่สามารถจ่ายในอาคารได้ตนก็ได้พบกับท่านที่สนามบินนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ได้มีการรอเวลาเดินทางซึ่งค่อนข้างนานมากนะแต่อย่างน้อยก็ยังโชคดีครับที่ท่านสามารถเนี่ยจะประสานไฟล์บินเดินทางกลับได้ก็ต้องขออภัยท่านนะครับณที่นี้แล้วก็ขออภัยประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ
ครับ
ท่านนายกก็กล่าวอีกครับว่าตนเนี่ยได้มอบหมายให้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่นะครับเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าและก็ช่วยเหลือเยียวยากับผู้ประสบภัยอย่างเต็มที่นะครับซึ่งสถานการณ์การช่วยเหลือเยียวยาดูแลและก็ลดความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยน่าจะควบคุมสถานการณ์ได้ในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าส่วนที่ยังควบคุมไม่ได้เนี่ยก็คือจำนวนน้ำนะครับที่มีปริมาณที่ยังมีการเพิ่มมาอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ในบางส่วนเนี่ยก็ยังจะต้องมีการพิจารณาต่างๆนะครับเพราะว่าพายุในส่วนของตัวที่ความกดอากาศต่างๆปริมาณฝนเนี่ยก็ยังไม่หยุดด้วยนะครับตั้งแต่ สองถึงสาม วันที่ผ่านมาก็มีฝนตกมาตลอดนะครับทำให้ปริมาณน้ำที่ไหลเข้ามาในอำเภอหาดใหญ่เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นพื้นที่รับน้ำนะครับแล้วก็ยังคงมีน้ำจากเขาต่างๆนะครับไหลลงมาจากอำเภอสะเดาเข้ามาเติมนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยอำเภอหาดใหญ่เนี่ยมีคลองระบายน้ำที่เป็นมาตรฐานเรียกว่าคลองชลประทานรหนึ่งนะครับหากทุกคนเคยผ่านเนี่ยก็จะเห็นไม่เหมือนคลองนะแต่ว่าเป็นเหมือนแม่น้ำเส้นหนึ่งเลยก็คือมีขนาดใหญ่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะรับในส่วนของการระบายน้ำได้นะครับ
ครับ อืม
ท่านนายกก็บอกว่านะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยกรมชลประทานเองนะครับก็มีการ เร่งบริการนะครับบริหารจัดการน้ำสถานการณ์อย่างเต็มที่แล้วก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาของเมื่อวานนี้นะครับก็ให้ทางผู้กองธรรมนัสครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับมีการเดินทางลงไปอำนวยการในจุดจุดนี้แล้วนะครับเพื่อที่จะลดระดับความรุนแรงนะครับแล้วก็ตรงที่ว่าตรงไหนที่เกิดภัยเป็นค่อนข้างหนักเนี่ย ท่านผู้กองธรรมนัสเนี่ยก็จะไปดูแลอย่างเต็มที่นะครับในฐานะที่รัฐบาลเนี่ยก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วเพื่อป้องกันบรรเทาภัยพิบัตินะครับซึ่งทางรองนายกธรรมนัสเองก็เป็นผู้อำนวยการในส่วนนี้นะครับมีการลงไปในพื้นที่ต่างๆบูรณาการกับทุกภาคส่วนนะครับขอความร่วมมือกับทางกองทัพภาคที่สี่ด้วยแล้วก็ในส่วนของกรมชลประทานที่ตรงนี้เนี่ยก็คือทางกระทรวงเกษตรกำกับดูแลโดยตรงอยู่แล้วนะครับขณะเดียวกันในส่วนของฝ่ายปกครองครับทางท่านนายกเองเนี่ยก็ได้มีการขอให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับสั่งการให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของสงขลาเองหรือว่าพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะครับรับฟังข้อเสนอจากทางร้อยเอกธรรมนัสนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีการบูรณาการร่วมกันความร่วมมือทุกภาคส่วนนะครับตามคำสั่งของท่านนายกรัฐมนตรีจึงมีความคาดหมายนะครับว่าสถานการณ์เนี่ยจะคลี่คลายลงได้อย่างรวดเร็วถ้าหากว่าไม่มีฝนตกหนักลงมาซ้ำอีกนะครับท่านนายกกล่าวว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่หาดใหญ่เนี่ยมีบริเวณที่ต้องบอกว่ากว้างครอบคลุมหลายอำเภอด้วยนะครับหนักสุดเนี่ยคืออำเภอหาดใหญ่นะครับเพราะว่าอย่างที่ว่าหลายๆคนก็รู้อยู่ว่าก็เหมือนเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของภาคใต้
สำคัญคือภูมิรัฐศาสตร์ในพื้นที่เนี่ยเป็นแอ่งกระทะด้วยนะครับ
ครับ
น้ำเนี่ยมันก็จะไหลไปรวมอยู่ที่นั่นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากในพื้นที่เนี่ยได้มีการป้องกันเรื่องของน้ำท่วมอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับ
สาเหตุที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่ว่าการเตือนภัยหรือว่าเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมล้มเหลว แต่หลักการเนี่ยมันคือเรื่องของโลกรวน
ครับ
นะครับ น้ำมีปริมาณมากและ
อืม
มันมีความพิเศษที่ไม่เหมือนทุกปี
ครับ
นะครับทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ
ครับตรงนี้นะครับทางหาดใหญ่เองต้องบอกว่าได้รับผลกระทบนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวต้องมีการเร่งฟื้นฟูสถานการณ์ให้กลับมาโดยเร็วนะครับส่วนมาตรการในการฟื้นฟูนะครับก็ขอให้ทางท่านรองนายกเอกนิติและก็ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณนะครับตรงนี้ไปประสานแล้วก็ขอยืนยันว่าตรงนี้นะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็ทำการสำรวจผู้ประสบภัยได้ผู้ที่ได้รับความเสียหายนะครับซึ่งก็เข้าเกณฑ์ทุกหลังคาเรือนนะครับบวกกับทรัพย์สินที่เสียหายไปเนี่ยมีความชัดเจนนะครับก็เข้าเกณฑ์ในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาฉะนั้นนะครับก็อยากให้เร่งฟื้นฟูให้ประชาชนในขั้นต้นก่อนเรื่องเยียวยาเนี่ยดำเนินการมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ขอให้เร่งดำเนินการและนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีต่อไปด้วยครับ